สวัสดีครับ พบกับช่องเคไทยนะครับ เอ่อช่วงนี้โควิดระบาดอะนะรัฐเขาขอความร่วมมือนะครับเอ่องดเดินทางออกนอกพื้นที่นะ ผมก็เลยไม่ได้ไปไหนนะครับ ช่วงนี้ก็เลยอยู่ที่สวนนี่แหละนะครับ วันนี้ผมจะปลูกแก้วมังกรนะครับ ที่สวนมันก็มีหลายพันธุ์นะครับ มีทั้งเอ่อ เนื้อขาวนะครับ เนื้อขาว เนื้อสีแดงนะ แล้วก็ สีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่คือผิวผิวของเขาเป็นสีเหลืองนะครับ แต่เนื้อยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ มีอยู่สามสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ว่างๆนะครับ จะไปปลูกแก้วมังกรกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าวิธีการปลูกของผมเนี่ย เป็นยังไง ต่างจากสวนอื่นหรือท่านอื่นเขาปลูกแบบไหนนะครับ ผมใช้วิธีแบบบ้านๆนะครับ ปลูกไม่ต้อง อะไรมากนะฮะก็ปลูกไว้ทานนะครับหรือถ้าเหลือก็เอาไปขายได้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่คือกิ่งพันธุ์แก้วมังกรนะครับ ที่ผมได้ตัดมาชำไว้นะครับ ก็เพื่อให้เขาได้ออกรากหน่อยนิดนึงก่อนที่จะเอาไปลงปลูกจริงนะโซนทางนี้นะครับ โซนทางนี้ก็คือ ตัวนี้ก็คือลูกสีเหลืองนะครับ พวกนี้นะครับที่ผมชำไว้นะ ลูกสีเหลืองนะครับ ส่วนส่วนตัวนี้นะครับเอ่อ ลูกสีแดงนะครับ สีแดงสีแดงเนื้อแดงนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยผมเพาะไว้มีอยู่สี่กิ่งก็คงจะลงได้ เสาหนึ่งพอดีนะครับ ส่วนทางนี้ก็คือสีเหลืองนะครับ สีเหลืองคือลูกสีเหลืองนะ แต่แต่ลูกสีเหลืองเนี่ยก็คือเหลืองเฉพาะผิวเขานะครับเอ่อเนื้อเขาจะเป็นสีขาวอยู่นะฮะซึ่งมันก็เหมือนแก้วมังกร เอ่อพันธุ์ที่เป็นเอ่อผิวสีแดงเนื้อสีขาวนะครับ เพียงแต่ว่าผิวของพันธุ์รุ่นนี้เขาจะเป็นสีเหลือง ซึ่งมันก็แปลกนะครับ ก็คือถ้าตามสายพันธุ์นะครับ ก็คือพันธุ์เขาเรียกเหลืองอิสราเอลนะครับ ส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็คือเอ่อ ผิวสีแดงนะครับ ผิวสีแดงเนื้อสีแดงนะครับ ก็คือเป็นพันธุ์เขาเรียกว่าพันธุ์แดงไต้หวันนะครับ ตัวนี้ผมตัดมาเพาะชำไว้นะฮะเพื่อให้เขาได้เอ่อออกรากหน่อย นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยครับก็คือตอนนี้ก็คือเขาเขาเอ่อถอดยอดขึ้นมาอีกข้อหนึ่งแล้วนะครับ ก็ มีรากหมดแล้วนะครับ พวกนี้นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าเขามีรากอะไรอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยผมจะเอาไปปลูกนะครับ เนี่ยครับ เขามีรากงอกออกมาแล้ว ก็คืออย่างเงี้ยเอาไปปลูกได้นะครับ คือจริงๆแล้วตัดจากต้นสดๆก็คือเลือกกิ่งที่แก่ๆหน่อยนะเอามาชำหรือจะเอาไปปลูกอะไรก็ได้นะครับ เป็นแต่ว่าผมใช้วิธีคือเอามาเอาเอามาชำไว้ก่อนเพื่อให้รากเขางอกนะครับ คือลักษณะนี้ นะครับ แก้วมังกรปลูกง่ายนะครับเอ่อเป็นพืชที่ ตายยากมากนะครับ จะต้องการน้ำน้อยด้วยนะฮะ ตัวนี้เอาไปปลูกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกนะซึ่งเสาผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ทางฝั่งนี้ผมก็จะลงเสาแก้วมังกรนะครับ ก็เท่าที่ลงเสาเตรียมมาแล้วนะครับก็มีอยู่ประมาณ สิบกว่าต้นได้มั้งนะครับ ลงไว้นานแล้วนะครับแต่ยังไม่ค่อยได้ปลูกนะเพราะได้ ฝนตกวัชพืชหญ้าขึ้นเต็มมากเลย ผมต้องมา ถากหญ้ามา ได้หญ้าออกก่อนนะครับ ในนี้มันก็จะมี ที่ผมปลูกแซมไว้ก็จะมีมะละกอนะครับส่วนฝั่งทางนู้นนะครับฝั่งทางนู้นก็จะเป็น มะนาวนะฮะ เอ่อผมมีโอกาสได้มาสวนเนี่ยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็รกนิดนึงนะฮะ มะนาวเนี่ยไอ้ไอ้พวกเถาวัลย์ขึ้นคุมเต็มเลยฮะต้องมา ถกมาตัดมาถอนออกพอสมควรนะ นี่ครับนี่คือ เสาที่ผมจะลงแก้วมังกรนะครับเดี๋ยวผมต้อง ตัดหญ้าบ้างแล้วแหละฮะ หญ้าขึ้นเร็วมากโดยเฉพาะหญ้าคานะฮะ ตัดแล้วก็ขึ้นตัดแล้วก็ขึ้นนะฮะ นี่คือเสาที่ผมเตรียมไว้นะฮะเสาที่ผมเอามาทำเอ่อแก้วมังกรนะครับก็คือเสารั้วนะฮะเสารั้วตัวนี้หน้าสามนะ หน้าสามยาวสองเมตรนะครับผมฝังลงในดินเนี่ย เอ่อห้าสิบเซนนะส่วนตัวนี้นะครับเอ่อเป็นตัวที่เอ่อจะให้แก้วมังกรเขาขึ้นนะครับก็คือเขาจะขึ้นผมจะให้เขาขึ้นตามนี้นะแล้วก็ เขาเขาจะโค้งโค้งลงนะฮะโค้งลง ผมใช้เหล็กนะครับใช้เหล็กเหล็กเอ่อตัวนี้เหล็กกล่องนะเหล็กกล่องสี่คูณสี่นะฮะตัดตัดแล้วก็ ทำกากบาทนะฮะ ทำกากบาทแบบนี้แล้วก็ ตัวนี้คือยาง ยางเก่าของ รถจักรยานยนต์นะครับ ขนาด สิบเจ็ดนะฮะขอบล้อสิบเจ็ดนะฮะตัวนี้เอามาทำนะ ก็คือผมจะใช้วิธีนี้นะหรือใครจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับใช้เป็นไม้พาด กากบาทหรือว่าจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับแต่แต่ผมมีวัสดุพวกนี้อยู่ผมก็เลยใช้แบบนี้นะ เนี่ยครับที่ผมทำนะฮะ ที่ผมทำก็คือ เอ่อเป็นกากบาทนะฮะ กากบาทพาดอยู่บนเหล็กกล่องสี่ สี่คูณสี่นิ้วนะฮะเพื่อจะเอามาสวมกับหัวเสา ส่วนยางตัวนี้คือยางมอเตอร์ไซค์เก่าขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ถ้ามองถ้าถ้ามองด้านด้าน ล่างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ ก็เอามาสวม สวมหัวเสาอย่างนี้ได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะปลูกต้นนี้นะครับเอ่อนี่คือ เอ่อที่ผมเตรียมดินมาแล้วนะฮะก็คือ ผมจะเอาดินเอ่อมาโปะโคน โคนเสานิดนึงนะฮะคือทำเป็น เอ่อเนินคล้ายๆหลังเต่าไว้อะนะฮะเพื่อ เพื่อให้รากเขาเนี่ยได้ใช้ดีขึ้นนะฮะก็คือปกติแล้วเนี่ยไอ้แก้วมังกรเนี่ยเวลารากเขาออกเนี่ยรากเขาจะแผ่นะแผ่ออกตามผิวดินนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราไปฝังนะฝังลงลึกลึกลึกเกินไปเนี่ยรากเขาจะเดินลำบากนะ ผมก็เลยต้องใช้วิธีนะฮะใช้วิธีแบบ ยกเนินขึ้นนะครับเป็นเป็นคล้ายๆหลังเต่าแบบนี้นะครับ การปลูกนะฮะการปลูกแก้วมังกรเนี่ยนะฮะก็คือเอ่อที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเสาเหลี่ยมนะฮะเสาสี่เหลี่ยมขนาดหน้าสาม ทีนี้วิธีการปลูกเนี่ยเสาต้นหนึ่งนะผมจะปลูกแค่สี่กิ่งนะครับสี่กิ่งก็คือการปลูกก็คือจะปลูกตามเหลี่ยมเสาพอดีนะฮะก็คือ เสาเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะก็ปลูกเหลี่ยมเหลี่ยมละกิ่งนะฮะก็คือ ตรงนี้กิ่งหนึ่งตรงนี้กิ่งหนึ่งด้านนู้นอีกกิ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ด้านนี้อีกกิ่งหนึ่งก็คือจะได้สี่กิ่งพอดีนะครับ แนะนำนะครับเสาต้นหนึ่งนะครับปลูกแค่สี่กิ่งก็น่าจะเพียงพอนะฮะเพราะว่า ถ้าปลูกเยอะนะฮะปลูกปลูกห้ากิ่งหกกิ่งหรือหรือมากกว่าสี่กิ่งขึ้นไปเนี่ยเวลาเขาโตเนี่ยตรงนี้มันจะแน่นนะฮะมันจะแน่น เพราะว่าแก้วมังกรเนี่ยเวลาเขาโตปุ๊บเนี่ยเขาเขาจะแตกยอดหรือว่าไปขยายยอดข้างบนของของเขาเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูการปลูกครับ เอ่อผมตัวเนี้ยผมจะปลูก เอ่อเสานี้ให้ดูกันนะฮะ ก็คือ การปลูกเนี่ยก็คือจะปลูก ให้ได้เหลี่ยมเสาพอดีนะฮะก็คือ สี่ สี่กิ่งนะครับสี่กิ่ง ก็ขุดหลุมลึกพอประมาณนิดนึงนะครับเพื่อให้รากเขาเนี่ยฝังลงไปได้นะครับ แล้วก็ปลูกแนบกับเสานะฮะ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใช้ดินกลบ บางๆนะฮะ แก้วมังกรเป็นพืชที่ ปลูกง่ายนะครับปลูกง่ายนะฮะ ตายยากด้วยนะกินน้ำเอ่อเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อยนะฮะ เป็นลักษณะนี้นะครับก็คือให้มันได้เข้าเหลี่ยมนี้นะกับ ก็คือเหลี่ยมละกิ่งนะครับ ซึ่งเสาเนี้ยผมก็ใช้อยู่สี่กิ่ง แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จแล้วนะก็คือ เอ่อได้สี่กิ่งรอบรอบเอ่อเหลี่ยมตามเหลี่ยมเสาพอดีนะฮะ ต่อไปนะครับก็คือใช้เชือกผูกนะฮะเชือกผูกว่าเพื่อเพื่อเพื่อประคองกิ่งเขาเนี่ยไม่ให้เขาล้มหรือบังคับให้กิ่งเขาเนี่ยทอดขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เชือกนะเชือกผูกผูกแค่ประคองนะครับประคอง เพราะว่าบางทีฝนตกหนักๆหรือ ลมแรงเนี่ย กิ่งเขาจะล้มได้นะฮะ ก็ประคองไว้แค่นี้นะครับหลวมๆ นี่ครับเท่านี้เสร็จครับ เป็นอันเสร็จนะการปลูกแก้วมังกรนะฮะ เรียบร้อยครับนะก็คือเสานี้ปลูกเรียบร้อยนะครับก็คือ เอ่อเสาหนึ่งนะครับใช้สี่กิ่งนะครับปลูกรอบ เอ่อตามเหลี่ยมเสาพอดีเลยนะฮะ เป็นลักษณะนี้นะฮะพอปลูกเสร็จแล้วก็ใช้ เชือกผูกประคองกิ่งเขาไว้นิดนึงนะครับไม่ให้กิ่งเขาเนี่ยล้มนะฮะให้เขาตั้งตัวได้ก่อนนะฮะ สี่กิ่งพอนะครับไม่ต้องมากกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวเขาเขาจะทอดยาวขึ้นมาตามเสาแล้วก็ มาขึ้นที่กากบาทด้านบนนี่เองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่คือเสานี้เสานี้ผมก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สี่กิ่งเหมือนกันแต่ กิ่งเนี้ยก็คือเขาก็ถอดยอดขึ้นมาหลายหลายข้อแล้วนะครับ ดูกิ่งเขาจะยาวหน่อยแค่นั้นเองนะฮะ ก็เป็นลักษณะนี้ก็คือใช้เชือกผูกประคองนะฮะ ผูกประคองกิ่งเขาไว้นะบังคับบังคับให้กิ่งเขา เขาเข้าเข้าไปในช่องด้านบนนู้นนะครับ นั่นคืออีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งก็คือ เหมือนกันนะครับก็สี่กิ่งเหมือนกันนะฮะ ก็บังคับให้เขาขึ้นมาตามตามตามเสานะครับเพื่อให้เขาขึ้นมาด้านบนนี้นะฮะ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้ปลูกไว้แล้วนะครับเอ่อทางนี้ก็คืออยู่สวนทาง หลังบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งยังพอมีพื้นที่ว่างอยู่หน่อยนะฮะ แต่ค่อนข้างรกนะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อย พอฝนตกบ่อยเนี่ย วัชพืชหรือพวกหญ้าขึ้นเร็วมากนะครับ เอ่อตัวนี้มีอยู่ห้าเสานะครับเป็นพันธุ์ สีเหลืองนะครับตัวนี้พันธุ์สีเหลืองก็ปลูกไว้ประมาณ ปีนี้น่าจะเกือบครบสองปีแล้วมั้งนะครับ ก็ต้นก็เริ่มสมบูรณ์แล้วนะฮะ เอ่อฝั่งนี้ผมปลูกใส่บ่อซีเมนต์นะครับเป็นวงบ่อเพราะว่า เอ่อมันอยู่ติด ติดชายคลองนะครับติดชายคลองที่ที่ที่เป็นน้ำเนี่ยนะครับเพราะว่าเอ่อปีไหนที่น้ำหลากๆเนี่ย น้ำเขาจะเอ่อขึ้นมาท่วมนะครับท่วมบริเวณนี้เลย ก็ผมก็เลยใช้ บ่อซีเมนต์นะครับเพื่อยกเอ่อ ของเขาให้สูงขึ้นหน่อยนะฮะน้ำแต่เวลาน้ำเอ่อขึ้นมาเนี่ยจะได้ไม่ไม่ไม่ท่วมของเขานะครับ ก็ตัวนี้ก็ต้นแก่สมบูรณ์นะฮะระยะเวลาก็เริ่ม เริ่มออกดอกแล้วนะครับจะเห็นว่านี่ฮะเขาเขา เขาเริ่มออกดอกแล้วนะครับ แต่แก้วมังกรนะฮะเอ่อ ปัญหาอย่างหนึ่งนะก็คือเรื่องของมดนะครับ มดเนี่ยชอบมากนะ ขึ้นมานะฮะเจาะ เจาะได้เห็นว่าจะเจาะเจาะของเขาเป็นเป็นเป็นผิวแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอายา ป้องกันมดมาโรยแล้วนะครับ นี่ครับก็อยู่ประมาณห้าต้นนะครับฝั่งนี้นะฮะตัวนี้ก็คือเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับ นี่ครับเห็นว่าเขาจะเริ่ม เริ่มมีดอกแล้วนะครับ เริ่มมีดอกแล้วนะฮะ ตัวนี้ตัวนี้เป็น พันธุ์สีเหลืองนะครับ ซึ่งในตลาดเนี่ยเขามีขายกิ่งพันธุ์เนี่ยก็พันธุ์นี้ก็คือเหลืองอิสราเอลเนี่ย กิ่งกิ่งหนึ่งก็ค่อนข้างแพงนะครับเขาเขาขายประมาณสองร้อย สามร้อยนะกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งกิ่งหมายถึงว่ากิ่งที่เขาชำมีรากแล้วนะครับ ผม ผมก็ไปซื้อกิ่งเข้ามาแล้วมาปลูกแล้วก็ พอมันโตผมก็ขยายพันธุ์เอานะฮะ นี่เห็นไหมครับก็คือโรคของแก้วมังกรนะครับก็คือปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของมดนะครับ มดจะขึ้นมาเจาะมาชัยนะ นี่ครับกิ่งพวกนี้ผมจะต้องตัดทิ้งนะครับแล้วก็เอายามาโรยกันกันมดหน่อยนะครับ แล้วก็โรคอีกอย่างหนึ่งของแก้วมังกรนะครับก็คือ โรคเอ่อเน่านะครับเน่าลักษณะนี้นะฮะอย่างนี้ก็คือ เท่าที่ผมศึกษามาเออเออไม่ใช่ศึกษามาเออหาข้อมูลมานะครับ ก็คือเขาเรียกว่าแอนแทรคโนสนะฮะก็คือมันเกิดจากเชื้อ เอ่อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถ้าได้ระบาดเนี่ยคุมยากมากนะ ก็บางทีอาจจะต้องตัดทิ้งเลยนะครับตัดทิ้งแล้วก็ เผาเผาทำลายนะฮะ ถึงก็ต้องถึงขั้นต้องปลูกใหม่เลยทีเดียว ตัวนี้ก็คือเอ่อเขาแตกกิ่งค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผมจะต้องตัดตัดตัดทิ้งนะครับพวกนี้เพราะว่า เออมันยิ่งรกเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นพวกราหรือพวกแบคทีเรียเนี่ย มันยิ่งสูงนะครับ แล้วก็กิ่งพวกนี้เดี๋ยวจะต้องถอดออกหน่อยนะครับเพราะว่ามัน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 เยอะเกินไปนะ เพราะว่าถ้ามันเยอะเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการเกิดเชื้อรานะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับต้นนี้นี่ฮะเห็นเห็นเห็นว่าเขาจะเริ่มมีดอกแล้วนะครับก็ถือว่า ต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ เริ่มออกดอกแล้วสำหรับปีนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ติดติดผลแล้วนะฮะลูกหนึ่ง เหมือนเดิมนะปัญหาก็คือเรื่องมดนะเรื่องมด เนี่ยพวกนี้ดอกนะเดี๋ยวอีก วันสองวันเขาก็จะบานแล้วนะครับดอกแบบนี้นะ ก็คงมีโอกาสได้ทานนะครับสำหรับปีนี้นะฮะแก้วมังกรที่ผมปลูกไว้นะครับเนี่ย ของเขาเริ่มออกดอกแล้วนะครับ แต่ต้องบำรุงนิดนึงนะฮะปัญหาคือ เอ่อแอนแทรคโนสนะครับโรคนี้ ถ้าเกิดเนี่ยรักษายากมากนะครับ ถึงขั้นต้องทำลายเลยนะฮะเอาไปเผาทิ้งเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมันติดผลออกเอ่อสุกแล้วนะครับผมจะลอง เอ่อ ถ่ายแล้วก็ทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าแก้วมังกรสีเหลืองเนี่ยเป็นยังไงนะครับ รสชาติหวาน อร่อยเหมือนแก้วมังกร พันธุ์อื่นไหมนะครับ นี่ครับพวกนี้นะพวกนี้ก็ อีก อีกวันสองวันก็บานแล้วนะครับพวกนี้นะ ส่วนส่วนส่วนตัวเนี้ยเสียนะฮะตัวเนี้ยเสียนะ ก็คืออย่างเงี้ยถ้าถ้า แตก เหมือนจะออกดอกมาแล้วก็เป็นสีเหลืองแบบนี้ตัวนี้คือคือเสียแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับการปลูกแก้วมังกรของผมนะฮะที่สวนนะฮะ ก็ใช้วิธีง่ายๆนะครับไม่ต้องอะไรมากนะเพราะว่าแก้วมังกรเนี่ยก็เป็นพืชที่ ตายยากอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อยด้วยนะ เออ วันนี้ก็ร้อนอีกวันหนึ่งนะครับมาอยู่ในสวนนะฮะนี่ขนาดใส่หมวกแล้วเหงื่อยังโชกเลย ก็ใครมีพื้นที่นะครับอยากจะปลูกไว้ทานนะฮะถ้าเหลือก็อาจจะขายได้ด้วยนะฮะแก้วมังกรนะครับ แต่ที่ระวังนิดนึงก็คือเรื่องของการ ระบาดของโรคนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมดนะฮะมดที่เข้ามาชอนชัยนะฮะก็คือศัตรูตัวร้ายของแก้วมังกรเลยแหละนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ โรค แอนแทรคโนสนะครับ แอนแทรคโนสเนี่ยเป็นโรคที่ พอเป็นแล้วเนี่ยคุมยากมากนะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทางฝั่งนู้นนะฮะผมก็มีปลูกอยู่นะฮะพอมันเกิดระบาดขึ้นมาเนี่ย คุมไม่อยู่นะระบาดไปหมดเลย พอออกลูกออกดอกมาเนี่ยลามไปถึงดอกถึงลูกนะฮะ ผิวของลูกของเขาเนี่ยไม่สวยนะฮะ ตัวเองยังไม่กล้ากินเลยนะฮะขายก็จะขายไม่ได้นะฮะก็ ถึงกับต้องตัดนะฮะตัดทำลายแล้วก็เอาเอาไปเผาทิ้งนะครับแต่ก็ยังไม่หมดนะครับ ก็ที่สวนเนี่ยใช้ใช้จุลินทรีย์นะครับใช้เชื้อจุลินทรีย์ในการ ควบคุมนะฮะเคมีนี่แทบไม่มีเลยนะฮะ ก็เป็น สวนที่ค่อนข้างจะ ปลอดสารนะฮะปลอดสารนะ ส่วนแก้วมังกรที่ผมปลูกใหม่เมื่อกี้ข้างหลังเนี่ยนะครับก็ ต้องคอยประคับประหงมนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะผมปลูกทิ้งปลูกขว้างนะฮะเอ่อพอมันเป็นโรคระบาดแล้วเนี่ยมันคุม มันคุมหรือมันรักษานะฮะมันสายเกินไปนะฮะมันต้องมันต้องดูแลนะตั้งแต่แรกเริ่มนะครับเพื่อไม่ให้ เกิดการระบาดของของโรคพวกนี้นะครับ แก้วมังกรนะครับแก้วมังกรเป็นพืชที่ต้องการแดดจัดนะฮะเอ่อไม่ควรนะฮะไม่แนะนำให้ไปปลูกใต้ร่มเงาหรือว่า เอ่อใต้ต้นไม้อื่นนะครับซึ่งซึ่งเขาจะไม่ค่อยได้แดดนะฮะเพราะเขาจะไม่ค่อยได้แดดแล้วทีนี้ว่าเอ่อความเสี่ยงหรือว่าโอกาสในการติดติดติดโรคของเขาเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับ เอ่อปลูกกลางแจ้งนะครับแก้วมังกรเนี่ยยิ่งแดดจัดยิ่งดีนะครับ แดดเปรี้ยงๆเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ต้องกลัวเขาตายนะฮะเขาเขาชอบนะแก้วมังกรเนี่ย แดดจัดๆและยิ่งชอบเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่หรือยังพอ มีเวลาช่วงนี้นะครับก็ลองปลูกกันนะครับแก้วมังกรนะฮะเป็นพืชที่ ปลูกไว้ทานนะครับแล้วก็ ขายได้ด้วยนะฮะ ถ้าเรามีของเราเองเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไป ซื้อเขาอะนะนะครับก็ลองดูนะครับ คลิปนี้ก็คงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ